สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Healami Channel ค่ะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์ตะวันตกกับอาจารย์มิมี่นะคะ อาจารย์กลับมาแล้วค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่ได้ทำคลิปถึง 2 เดือนก็คือกุมภากับมีนาคมนะ พอดีอาจารย์ป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจ แล้วก็เป็นปัญหากับการใช้เสียงเนาะ ตอนนี้อาจารย์กลับมาแล้ว แล้วก็รู้ซึ้งแล้วว่าการรักษาสุขภาพสำคัญที่สุดนะคะ เอาล่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ หรือว่าผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่23 กรกฎาคมจนถึง 23 สิงหาคม คุณถือเป็นชาวสิงห์ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของเดือนเมษายนนะคะ ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะคะ ปีใหม่ไทยนะ อาจารย์ก็มาแบบสดใสนะ มาเหลืองชมพูกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เรามาดูกันค่ะว่าในเดือนเมษายนนะ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีเรื่องราวของดวงชะตาในภาพรวมทั่วไปเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ โดยที่ในเรื่องของดวงดาวจะเห็นว่าดวงดาวส่วนมากจะไปกระจุกตัวอยู่ในเรือนที่ 7 8 9 นะคะ จะส่งผลในเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ เรื่องของการเงินที่เกี่ยวข้องกับชาวบ้านนะ แล้วก็เรือนที่ 9 คือการเดินทางการเรียนรู้การศึกษาต่อนั่นเองนะคะ จิตวิญญาณ ศาสนา ปรัชญาก็ได้นะ ส่วนไพ่อาจารย์เปิดได้ไพ่ The Chariot นะคะ 3 คทา The Magician 6 ดาบ 9 ดาบ Soul Searching Reconciliation แล้วก็ Separation ไพ่ออกมาเป็น Energy พลังกลางๆ ไม่ได้ดีถึงที่สุด และก็ไม่ได้เลวร้ายถึงที่สุดนะ เดี๋ยวอาจารย์จะพูดในลักษณะของดวงดาวภาพรวมก่อนว่าเดือนนี้ธีมของมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร หลังจากนั้นจะเจาะให้เป็นเรื่องการเงินการงานความรักครอบครัวสุขภาพเนาะ ลักษณะดวงดาวไปอยู่ในเรือนราศีที่9ซะส่วนใหญ่ 8 กับ 9 นะคะ เกี่ยวข้องกับการเงินแน่นอนนะธีมของคุณในเดือนนี้ 1 การเงิน 2 การศึกษาหาความรู้อะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์จะชัดเจนมากๆของชาวราศีสิงห์คนรักใหม่ก็จะมาคนรักเก่าก็จะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ด้านของการเงินก่อนเลยนะคะ ดาวที่เป็นดาวการเงินดวงแรกคือดาวศุกร์ ดาวศุกร์เขาจะย้ายเข้าสู่ในราศีมีนเนี่ยวันที่ 5 เมษายนนะคะ พอดาวศุกร์เป็นดาวความรักและการเงิน ดาวการเงินแล้วกันเนาะ ย้ายเข้าสู่ราศีมีนธาตุน้ำ แล้วไปอยู่ในเรือนที่ 8 ของคุณ คนที่ทำงานเกี่ยวกับการเงินคนอื่น บริหารเงินผู้อื่น อาชีพธนาคาร ขายประกันนะคะ ดูแลทางการเงินโบรกเกอร์ต่างๆ ส่งผลดีกับคุณสุดๆแล้วดีมากนะคะ คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดในเรื่องนี้นะ จะมีผู้เข้ามาจัดการดูแลดีลกับคุณเรื่องการเงินแล้วส่งผลดีกับคุณจริงๆล่ะ มีหนำซ้ำดาวศุกร์กับดาวพฤหัสก็ยังกุมกันด้วยในราศีมีน แล้วพฤหัสเองที่เป็นดาวโชคลาภก็กุมกับเนปจูนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่า เงินทองจะลื่นไหลดังพระเจ้าอำนวยพร โชคทางการเงินจะเกิดขึ้น ความสำเร็จทางการเงินจะเกิดขึ้นกับคุณ หลายคนมีเกณฑ์ได้มรดก ได้โชคทางการเงินจากผู้อื่นนะคะ ลักษณะของคนที่ทำงานทางการเงินจะมีความเด่นชัดมากๆในเดือนนี้นะ ถือว่าเรื่องการเงินคือดีมากๆ ดีสุดๆละนะ ต่อไปถ้าเป็นเรื่องของการงานล่ะอ๋อเดี๋ยวอาจารย์กลับมาที่ไพ่ก่อนนะ ไพ่ทางการเงินไม่ได้มีปรากฏขึ้นมาก็จริงนะคะ แต่มันขึ้น The Magician ขึ้นมาหมายถึงความสมดุลล่ะ อย่างน้อยการเงินของคุณก็มีความสมดุลแล้วก็มีความก้าวหน้า ถ้าถามอาจารย์ว่าสามารถจะมีโชคลาภทางการเงินได้ไหม มีสิ The Magician ไพ่ใบนี้เกิดขึ้นนะคะ แสดงว่าคุณสามารถจะมีโชคทางการเงินได้ด้วย อะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับคุณอาจารย์แนะนำนะเอาความเชื่อแล้วกันเนาะ ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันเนาะ จริงๆอาจารย์จะไม่ค่อยพูดอะไรประเภทนี้เนาะ แต่อาจารย์เห็นขึ้นมาอาจารย์ต้องพูดแล้วล่ะนะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับสถาบันทางการเงินใหญ่ๆนะคะ หรือดูแลการเงินผู้อื่น บริเวณหน้า สถาบันของคุณนะ ถ้าเกิดมีศาล มีสถานที่บูชา มีเทพสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ตาม คุณไปไหว้ขอพรจากท่าน ขอพรนะ ไม่ต้องบนนะคะขอพรไหว้เฉยๆไหว้ขอพรในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนี่แหละนะคะ แล้วก็ดูซิอาจจะเกิดเรื่องราวดีๆ แล้วก็ได้โชคลาภที่ดีเกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะคะ ชาวราศีสิงห์ลองดูนะคะ ถ้าได้แล้วคอมเมนต์ให้อาจารย์ด้วยนะ ใครถูกหวยนะ มาบอกอาจารย์ด้วยนะคะ ต่อไปในเรื่องของการงานล่ะดีไหมนะคะ ดาวยูเรนัสนะคะ อยู่ในเรือนการงานของคุณตลอดทั้งปี อยู่มาหลายปีแล้ว แล้วก็จะอยู่ต่อไปอีกหลายปียูเรนัสคือดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงฉับพลัน เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะคะ ที่เดือนนี้จะเป็นอีกเดือนหนึ่งหรือปีหนึ่งที่คุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าเป็นบ้า เพื่อนร่วมงานเป็นบ้า เกิดความเปลี่ยนแปลงฉับพลันกระทันหัน หลายคนเปลี่ยนงานอย่างกระทันหันเนาะ แล้วยูเรนัสยังคงทำมุมกับดาวเสาร์ square กัน เรื่องของการแหกข้อแหกกรอบ แหกกฎเกณฑ์นะไม่ต้องพูดถึงแล้ว คุณมีอยู่แล้ว แล้วคุณเป็นสิงห์อ่ะ สิ่งเหล่านี้จะชัดมากยิ่งขึ้นในเดือนนี้นะ ก็ดูดีๆแล้วกัน ทำไมต้องชัดล่ะ ดาวพุธเนี่ยจะย้ายเข้าสู่ในราศีพฤษภเรือนการงานคุณ ดาวพุธคือการสื่อสาร สัญญาเอกสาร การพูด การเจรจา communication เขาย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภคือธาตุดิน เป็นราศีแห่งความหนักแน่น ทำได้จริง ซีเรียส แต่ดื้อ เพราะฉะนั้นเรื่องของการงานคุณต้องระวังความดื้อของคุณที่เอามาใช้กับเรื่องงาน แล้วส่งผลต่อการงานของคุณนะ แล้วพุธเนี่ยพอย้ายเข้าในราศีพฤษภไม่เพียงแต่ทำให้คุณดื้อนะ ยังทำมุม square กับดาวเสาร์อีก อ้าว ทั้งพุธทั้งยูเรนัสทำมุม square กับดาวเสาร์คือมุม 90 องศา มันท้าทาย มัน negative ความคิดมัน negative ความคิดมันเป็นลบ มันคิดอะไรในเรื่องที่แบบลบๆในเรื่องงาน ระวังนะคะ อาจารย์เตือนแล้วนะ ต้องระวังนะคะ อย่าให้ความคิด negative มากินเรื่องงานของเราได้นะ เพราะเรื่องอื่นกำลังจะดีขึ้น ต้องดูแลเรื่องนี้ดีๆล่ะ ต่อไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์ล่ะนะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าในเรือนที่ 8 ของคุณนะคะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าในเรือนที่ 8 ของคุณบ่งบอกถึงลักษณะของความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า ถ้าคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอยู่แล้ว ก็จะคลี่คลายได้เพราะมากุมกับดาวพฤหัส ความสัมพันธ์จะคลี่คลายจะเอาใจใส่คู่มากขึ้น โดยเฉพาะคนที่มีคู่ คนที่เป็นสามีภรรยากันแล้ว อิทธิพลตรงนี้จะชัดเจนมากๆนะคะ จะชัดเจนมากๆ แล้วการที่ดาวศุกร์เคลื่อนตัวแบบนี้นะคะ เอาคนโสดก่อนแล้วกันค่ะเดี๋ยวอาจารย์พูดดวงดาวก่อนเดี๋ยวมาที่ไพ่นะ ดาวศุกร์พอเข้ามากุมกับดาวเนปจูนแล้วก็ดาวพฤหัสก็ส่งผลที่ดีเหมือนที่อาจารย์บอกไปแล้วนะคะ แต่คุณอย่าลืมสิในเรือนที่ 7 เรือนความสัมพันธ์ของคุณน่ะดาวเสาร์มันยังอยู่ การทดสอบยังไม่จบสิ้น การทดสอบของคุณจะจบสิ้นก็ปีหน้า เมษาปีหน้า ประมาณเมษาปีหน้านู่นปี 66 นะคะ เพราะฉะนั้นการทดสอบในความสัมพันธ์ยังอยู่นะคะ เกณฑ์ที่สามารถทะเลาะกันหรือมีปัญหายังเกิดขึ้นได้อีก แต่เดือนนี้มันจะคลี่คลาย มันจะประนีประนอม เพราะดาวศุกร์ย้ายเข้าในราศีธาตุน้ำมันอบอุ่น มัน sentimental นะคะ มันโอเคมากยิ่งขึ้น อารมณ์รุนแรงโมโหโทสะของคุณก็จะระงับลงได้มากขึ้นนะคะ ชาวสิงห์ ดาวศุกร์เนี่ยกับดาวเสาร์ดาวเสาร์กับดาวอังคารอาจารย์พูดผิดเนาะอังคารย้ายเข้าราศีมีนเหมือนกัน มันจะเกิดภาวะที่รุนแรงทางอารมณ์เกิดขึ้นได้ เช่นกัน อังคารกับเสาร์กุมกัน ในเรื่องความสัมพันธ์คุณระวังการทะเลาะเบาะแว้งคนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือแค่คนคุย ถึงเกณฑ์การจบการเลิกลา การจบสิ้นได้เลย separation เนี่ยอาจารย์บอกแล้วนะ มันจะเกิดความเครียดความกดดันทำให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นโดยเฉพาะคนที่มีคู่ต่างชาติ หรือเป็นคู่ต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาต่างวัฒนธรรมหรือ The Chariot อาจจะหมายถึงลักษณะของคู่ที่อยู่เป็น long distance relationship อยู่ห่างไกลกัน คุณต้องประนีประนอมกันนะระมัดระวังในเรื่องการมีปากเสียง ส่วนคนโสดมีเกณฑ์จะเจอคู่ที่ดีไหม อาจารย์มองว่าเกณฑ์การเจอคู่อาจจะไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่นะ แต่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของคุณนะ หลายๆ คนมีโอกาสเจอได้เช่นกันล่ะนะคะ แต่เป็นลักษณะของคู่กรรม คู่กรรมเลย คู่จากอดีตชาติ หรือคนที่เคยมีพันธกรรมต่อเนื่องกันมานะคะ soul searching เรือนที่ 8 คือเรือนเกี่ยวกับวารกรรม soul searching การตามหาจิตวิญญาณไพ่ใบนี้ออกมาเป็นการบอกว่าถ้าจะเจอคู่ต้องเป็นคู่กรรม หรือคู่เก่าๆทำไมอาจารย์พูดแบบนี้ reconciliation หมายถึงสิ่งเก่าๆจะย้อนกลับเข้ามาหาคุณเป็นไปได้นะ แฟนเก่าคนรักเก่าของคุณย้อนกลับเข้ามาหาคุณในเดือนนี้ หรือถ้าคนใหม่เลยแต่คุณเจอกันแล้วคุณจะรู้สึกว่า เอ้ยทำไมฉันรู้สึกเหมือนผูกพันมาก่อน จากอดีตชาติอันไกลโพ้น นั่นแหละ ลักษณะของคู่เก่านะคะ คู่กรรมเก่าของคุณก็เป็นไปได้ แล้ว The Magician เกิดขึ้นอีก เรื่องราวเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ความลึกลับจะเกิดกับคุณชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคมนี้นะ เพราะฉะนั้นขอให้เชื่อและศรัทธาเถอะมันจะดี ในเรื่องราวของครอบครัวล่ะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ก็เกิด New Moon New Moon ในเรือนที่ 9 เมื่อกี้อาจารย์ยังไม่ได้พูดใช่ปะอาจารย์พูดอย่างยังใช่ไหม New Moon เกิดในเรือนที่ 9 ตั้งแต่วันที่ 1 นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 เลยในราศีเมษการเกิด New Moon เรือนที่ 9 หมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ และลงมือทำเลย บางคนอยากเรียนต่อเรียนเลย อยากศึกษาอะไรเพิ่มเติมทำเดี๋ยวนี้ไม่ต้องรออะไรแล้วนะคะการอยากเดินทางเดินทางได้เลยนะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางการท่องเที่ยวการเรียนรู้การศึกษาการเดินทางไกลดีดีมากตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ ดีมากๆ ส่งผลที่ดีของกับคุณนะ่ะแล้วพอวันที่ 17 เมษายนจะเกิดฟูมูลพระจันทร์เต็มดวงขึ้นในเรือนราศีตุลในเรือนที่ 3 คุณจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวในลักษณะของพี่น้อง ลูกพี่ลูกน้องนะญาติเขยญาติสะใภ้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนบ้านเพื่อนรุ่นน้องนะคุณจะมีความประนีประนอมนะคุณจะเห็นอะไรชัดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับพวกเขานะหลายๆคนมาเป็นแสงสว่างให้กับคุณ หลายๆคนมาจบปัญหากับคุณ หลายๆคนก็จะมีการมาเริ่มต้นดีลธุรกิจธุรกรรมใหม่กับคุณเช่นกันนะจะเป็นเรื่องแบบนั้นนะคะ ก็ส่งผลดีกับคุณละทีนี้ในเรื่องของสุขภาพมีอะไรที่เกี่ยวข้องไหมนะคะ สุขภาพเนี่ย ดาวพุธนะคะ ดาวพุธทำมุมกับพลูโต ดาวพุธพอย้ายเข้าสู่ในเรือนที่ 10 square กับพลูโต แล้วก็ square กับเสาร์ มันส่งผลให้การงานอะไรก็ตามที่ใช้การสื่อสารเสียง การใช้การได้ยินนะ การ communication อาจจะมีปัญหาได้นะคะ เจ็บคออะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือการสื่อสารล่าช้าออกไป อาจจะเป็นลักษณะแค่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีความระมัดระวัง แต่สิ่งที่อาจารย์กังวลที่สุดคือคู่รักของคุณนี่แหละ คุณจะมาใช้โทสะ จะมาใช้การทะเลาะ จะมาใช้เรื่องของการอุบัติเหตุ หรืออารมณ์รุนแรงกับคู่รักของคุณ กับความสัมพันธ์ของคุณ ไม่ใช่แค่คู่รักนะ partner หุ้นส่วนด้วยนะคะ หุ้นส่วนการทำงานหรือว่าหุ้นส่วนธุรกิจอันเนี้ยก็เกี่ยวข้องนะ ก็เกี่ยวข้อง อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องการดีลแบบนี้เช่นกันละ โดยภาพรวมแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ถือว่าดีเด่นชัดมากนะคะ ในเรื่องของการเงิน อันนี้เด่นสุดๆนะคะ การงานอาจารย์ก็เตือนไปแล้วเนาะ แล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ถือว่าเด่นเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้เป็นเดือนที่ดีของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เดือนนี้จะเกิดสิ่งที่เป็นปาฏิหาริย์หลายๆอย่างให้กับคุณเนาะ คนที่เป็นคู่อาจารย์เตือนไปแล้วนะ คุณมีโอกาสแยกกันได้อย่างกระทันหันปุบปับฉับพลันเลย หรือคนที่คนคุยอะจบกันได้ง่ายมากนะ เพราะฉะนั้นต้องมีความระมัดระวังนะคะ อย่างอื่นไม่มีอะไรแล้วล่ะ ด้านของการงานอะไรที่คุณรอคอยอยู่ก็กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อุปสรรคใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นมาแล้วในเดือนที่แล้วอาจารย์อยากให้จะบอกคุณรู้ว่าจิตใจที่เข้มแข็งและทรงพลังของคุณน่ะ มันจะสามารถทำให้คุณผ่านพ้นไปได้ในที่สุดเนาะ เอาล่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะ อยากจะคอมเมนต์ติชมอะไรก็เขียนไว้ข้างล่างได้นะคะ อยากจะให้อาจารย์เนี่ยทำคลิปแนวไหน สอบถามเรื่องอะไรปัญหาโหราศาสตร์ทางไหน ถามอาจารย์ได้เลยนะคะ ก็อาจารย์ยินดีจะตอบเนาะ ดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ทักแอดมินถามคิวว่างของข้อมูลได้ค่ะนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วย ฝากกด TikTok ให้อาจารย์ด้วย เพจ Facebook อาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลย เจอกันคลิปหน้าเดือนหน้า วันนี้ลาไปแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ